สวัสดีครับพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ให้กับพ่อใหญ่กานต์แหน่เด้อครับ สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันคือเก่าครับ ช่องพ่อใหญ่กานต์ Channal นะ มื้อนี้พ่อใหญ่กานต์มานำหารถเกี่ยวคือเก่าพี่น้อง เหลือหม่องสุดท้ายละ นาห้วยเนาะ ยังบ่ทันได้เกี่ยวเด้พี่น้อง ของพ่อใหญ่กานต์เนาะ ยังบ่ทันได้เกี่ยว เหลือหม่องสุดท้ายแล้วล่ะ พ่อใหญ่กานต์นาห้วยเนี่ยมันเป็นข้าวเจ้าใหญ่ ข้าวหอมมะลิ 105 พี่น้อง พ่อใหญ่กานต์จะเกี่ยวไว้กินดอกนะ เอาไว้กินนำ แล้วก็เอาไว้ข้าวปลูกนำ เฮ็ดไว้เฮ็ดข้าวปลูกนำ ข้าวเจ้าใหญ่นะ ข้าวเจ้าดอนี่ กข 15 นี่พ่อใหญ่กานต์ได้แล้วเนาะ ข้าวเหนียวก็เอาไว้แล้ว เรียบร้อยเบิดแล้ว เหลือแต่ข้าวหอมมะลิข้าวเจ้าใหญ่เนาะ พ่อใหญ่กานต์ก็จะเก็บเกี่ยวมื้ออื่น มื้ออื่นพี่น้อง มานำหารถเพิ่นว่าประมาณมื้ออื่น มื้ออื่นลงแต่เช้าว่าซั่นเนาะ แต่ว่าตอนนี้โซ่ขาดพี่น้อง โซ่ข้อขาดนะ ก็ช่างเพิ่น เจ้าของรถเพิ่น เสี่ยมนเพิ่นกำลัง เพิ่นเฮ็ดต่อเอง เพิ่นเป็นช่างอยู่พี่น้อง เป็นช่างนำ รถสองคันก็อยู่นี่แหละนี่ ของพ่อใหญ่กานต์เห็นบ่ทางพุ้นครับ พุ้นของพ่อใหญ่กานต์น่ะ อยู่ทางพุ้น นี่ซูมเห็นบ่ เห็นปลายข้าวอยู่นี่ นั่นน่ะ อันน่ะ ของพ่อใหญ่กานต์ครับเนี่ย ซุมเหลืองๆ อะนะ อยู่คนละฝั่งกัน อยู่ฟากพุ้นเนาะ อยู่ฟากพุ้นก็มื้ออื่น มื้ออื่น ของพ่อใหญ่กานต์เนาะ เกี่ยวข้าวนาห้วย พ่อใหญ่กานต์ รถสามคัน เวฟน้อยอะ ใจเกินร้อยคือเก่า นี่ ลูกเสี่ยมน ลูกหล้าเสี่ยมน <laughs> ลูกหล้าเสี่ยมน นี่ครับ จวดคือเก่าพี่น้อง รถ DC 60 จวดคือเก่านะครับเนาะ อันไหนมันมุ่นมันอันนี้เพิ่นก็ซ่อมเป็น เพิ่นก็ซ่อมเองเบิดพี่น้อง บ่ต้องได้จ้างช่างจ้างหยังนะ ซื้อแต่อะไหล่มาใส่เนี่ย เนี่ย ถ้าซื้อรถเกี่ยวก็ต้องเฮ็ดเป็นนำเลยนะ เฮ็ดเป็นนำ โน่นน่ะ กำลังสิขนข้าวพี่น้อง เอารถอีแตนขนเนี่ย กำลังเอารถอีแตนมา ตกข้างทางคักๆ ตกคักๆ <laughs> ลาวเมายานั่นน่ะ เมาวัคซีนนั่นน่ะ <laughs> โชเฟอร์ก็ไปฉีดวัคซีนมาพี่น้อง ไปฉีดวัคซีนมาพี่น้อง โอ้ย เบิ่งติล่ะ เบิ่งติล่ะ <laughs> ลาวเมายา เมาวัคซีน เมาวัคซีน <laughs> ไปฉีดวัคซีนมาพี่น้อง <laughs> ฉีดวัคซีนเข็ม 2 เนาะ โควิด 19 บ่ได้เป็นกันดอกพี่น้อง แต่ว่าก็ฉีดเพื่อป้องกันมาตรการตามมาตรการเพิ่นนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ กันดีกว่าแก้พี่น้อง ตรงเลย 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 ตรงมา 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 บอกเพิ่นนำ <laughs> โอ้ย ควัน ถอยจักหน่อยพี่น้อง <laughs> ลุงเป็นผู้ขับอะ ลุงกานต์ ชื่อแบบพ่อใหญ่กานต์นี่ล่ะ <laughs> ชื่อเดียวกัน นี่ครับพี่น้อง เบิ่งเพิ่นต่อโซ่เนาะ นี่แหละครับ ต่อโซ่ เพิ่นถอดอีหยังออกแน่ในโซ่คอเพิ่น โอ้ โซ่ใหญ่ๆ ยาวๆ เลยครับพี่น้อง ขาด บอก นี่ โซ่นี่ละโซ่ขาด โซ่นี่ละขาด โซ่นี่ละขาด โซ่นี่บ่ โซ่นี่บ่
แม่น โซ่ลำเลียงมัน
นี่ๆ โซ่ลำเลียงว่าซั่น โซ่ลำเลียงนี่พี่น้องขาดนี่ หม่องไหนขาดอ่ะ
ครับ ต้องโค้งเนี่ย
อ๋อ เทิงๆ พุ้นพี่น้อง อ๋อ พุ้น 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 หลุดขาด นี่ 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 ขาด นี่ขาด
แล้วก็ต่อ ต่อแล้วก็ขาด
นี่ครับ เสี่ยมนเพิ่นเป็นช่างเนาะ ก็เฮ็ดเองครับ ซื้อแต่อะไหล่มา นี่ครับ ถ้าซื้อรถเกี่ยวก็ต้องเป็นช่างเป็นนำโตนำนะนะ
เฮ็ดช่างเฮ็ดไปเอง
เฮ็ดกันเองครับนี่ ซื้อแต่อะไหล่ก็จะประหยัดต้นทุนในการซ่อมบำรุงไปนำพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ เป็นช่าง เราก็เป็นช่างอยู่แล้วเนาะ ยามว่างเกี่ยวข้าว เราก็เป็นช่างปูน ช่างเหล็ก ช่างหยัง ฮับเหมาตามหมู่บ้านนี่แหละเนาะ คนวิถีชุมชนชีวิตคนอีสานบ้านเฮาพี่น้อง เป็นจังซี่แหละนะ เป็นจังซี่แหละเนาะ นี่ครับ อันนี้ <coughs> คลิปนี้พ่อใหญ่กานต์จะบ่เว้าเรื่องราคาข้าว จะบ่เว้าเรื่องอย่างอื่นเด้พี่น้อง จะบ่เว้าเรื่องเงินเยียวยา จะบ่เว้าเรื่องเงินประกันข้าว จะบ่เว้าเรื่องราคาข้าวเนาะ คลิปนี้ จะเอาแต่รถเกี่ยวกับเกี่ยวข้าว วิธีเกี่ยวข้าว วิถีชุมชนชีวิตคนอีสานล้วนๆ วิถีไทบ้านเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ ไทบ้านก็มาตุ้มมาโฮม โอ้ ไอ้เสื้อสีชมพูก็มาพี่น้อง เสื้อสีชมพูนะผู้ใหญ่บ้านพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านประจำหมู่บ้านพ่อใหญ่กานต์นะ ก็เป็นลูกเป็นหลานคือเก่าพี่น้อง ลูกเป็นหลานอยู่นี่แหละเนาะ อันนี้เป็นอา เป็นอา เป็นพี่น้องกัน เป็นอาพ่อใหญ่กานต์นี่แหละ เป็นอาว เป็นอาพ่อใหญ่กานต์นี่แหละนะ อากง อากง อากงนะ อากง เอิ้นอาเนาะ มาเป็นลูกหลาน นามสกุลเดียวกับพ่อใหญ่นี่แหละครับ นามสกุลเดียวกันนะ วิถีชุมชน นี่ครับ ลูกเด็กเล็กแดง ตอนแลงครับนี่ ตอนแลงตอนนี้ก็เวลาอยู่ 4 โมงแล้วล่ะเนาะ 4 โมงละ 4 โมงแลงละ 4 โมงแลงละ ไอ้ถือไม้คนละอันละอันบ่แม่นหยังเด้พี่น้อง ไล่หนูนะนี่ นี่เห็นบ่ เนี่ยถือไม้คนละอันละอันนี่ <laughs> หนูเอาผัดกะเพราแซ่บหลาย อ่อมก็แซ่บหลายพี่น้อง ปีนี้รถเกี่ยว เฉพาะรถเกี่ยวได้หนูหลายหลายพี่น้อง ได้หนูหลายโต ได้ซุมื้อ ได้ซุมื้อ นี่แล้วก็หากินหาอยากไปนำพี่น้องเอ้ย เนาะ ซื้อเขาซุอย่างก็บ่ไหว ซื้อทุกอย่างก็บ่ไหวแล้วพี่น้องเนาะ เงินก็หายากเนาะ เงินก็หายาก หาเงินหาคำยากพี่น้องเอ้ย ซุมื้อนี้บ่ แถวชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์ ถ้าบ่มีหม่องฮับจ้างเลยเด้ คนจะฮับจ้างก็บ่ค่อยมีหม่องฮับจ้างเด้พี่น้องเนาะ นอกจากว่านี่ละเนี่ย เห็นบ่ ขายข้าวเนี่ย อ๋อ จะวนมาหาราคาข้าวอีกมาเนี่ย <laughs> พ่อใหญ่กานต์เว้าบ่ออกพี่น้อง เพราะว่าหลายๆ อย่างนะมันช็อกกับชาวนาเนาะ หลายๆ อย่างมันมาตกอยู่กับชาวนาหลายพี่น้องปีนี้ ปีนี้มาตกกับชาวนาหลายนะครับเนาะ ก็ว่ากันใหม่ล่ะพี่น้อง ว่าเว้าบ่เป็นนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดจั่งใดล่ะ เอา มันบังคับไผบ่ได้เด้เนาะ ก็ค่อยเฮ็ดค่อยทำไปพี่น้อง ค่อยเฮ็ดไปค่อยทำไป ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันไป นี่แหละครับ วิถีชุมชน วิถีชีวิตคนเฮาเนาะ ไทยบ้านเฮา คนอีสานก็จะตุ้มมาโฮมกันแบบนี้เลยพี่น้อง ยามเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็มาซอยกันพี่น้อง แบกข้าวแบกน้ำ จนกว่าพุ้นละ และขึ้นเล้าขึ้นซานเบิดสู่ผู้สู่คนในชุมชนเนาะ วิถีชุมชนก็จะเป็นจังซี่เนาะ ก็จะเป็นจังซี่แหละครับ ผู้นำก็เข้มแข็งพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ซอยก็เข้มแข็งในชุมชน สมานสามัคคีกันนะ สมานสามัคคีกันนะครับ คลิปนี้พ่อใหญ่กานต์ฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ